สวัสดีครับ ผมเอก ดี พี อาร์ นะครับ วันนี้นะครับมีรถคลาสสิกนะครับยุค เก้าสิบ มันคือ Mercedes-Benz E สองสามศูนย์ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคือ New Eye หรือตากลมนะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะ สีออกเป็นสีน้ำเงิน Midnight Blue นะครับ สภาพอย่างที่เห็นตามรูปเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าตากลมของจริงครับผม มาพร้อมกับสภาพ original นะครับ เดิมๆนะครับ ล้อแม็กก็คือล้อเดิมจากศูนย์ล้อขอบ สิบหก นะครับ ดอกยางสวยๆ คันนี้เป็นตัว Avantgarde นะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันนะครับ พาชมมุมไกลกันนะครับว่าสภาพเขาเป็นอย่างไรนะครับ สีไม่ต้องเก็บแล้วไม่ต้องทำครับ อาจจะมีริ้วรอยขนแมวบ้าง แต่ถือว่านะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับผมอ่านะครับไลท์นะครับท่ามกลางแดดให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในกันเนาะขออนุญาตเปิดประตูหน้าซ้ายครับ เปิดมาครับแผงประตูนะฮะสวยงามมากนะครับ มาพร้อมกับ แอร์แบ็กนะครับนี่ฮะนี่คือแผงประตูนะครับ มาพร้อมกับลายไม้นะครับ รอบคันเลยนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะเบาะทรงสวยๆไม่มีขาดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับนี่ฮะคอนโซลสวยๆเลยนะครับผมใครสนใจนะครับสามารถนะครับที่จะเข้ามาชมกันได้ทุกวันเลยนะครับ ประตูนะฮะหลังซ้ายนะครับผมนี่ฮะมาแบบนี้จากเจ้าของเดิมเลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ฟองน้ำเบาะนะครับ เบาะหนังไม่มีหุ้มใหม่นะครับ นี่คือของเดิมเลยนะครับ ของเดิมเลยนะครับ มีแอร์หน้าหลังด้วยนะครับผมนี่ฮะม่านหลังปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ รถคันนี้เจ้าของเขาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พาชมด้านท้ายกันก่อนเลยนะ ตรงนี้นี่ครับ พรมสวยๆนะครับ คันนี้เดิมๆเลย สวยสะอาดนะครับ แล้วก็กว้างขวางนะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับผมอ่ะฝั่งทางด้านนะครับ คนขับเนาะนี่ครับ ประตูหน้าขวาครับแอร์แบ็กอีกหนึ่งใบ คันนี้นะครับแอร์แบ็กทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ ตรงพวงมาลัยเนาะแล้วก็ตรงบริเวณคอนโซลหน้าซ้ายนะครับผมนี่ฮะสภาพนะครับสวยๆเลยนะครับโอ้โหภาพชัดมากๆนะครับ อันนี้เราไลฟ์กลางแจ้งให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมนี่ฮะสวยๆครับกาบบันไดนะครับของเดิมเลยนะครับอ่านะครับใครที่อยากได้บอดี้นะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับไม่พลาดเด็ดขาดนะครับผมนี่ฮะ ประตูนะครับหลังขวานะครับ อ่านะครับอยากจะส่งให้ทุกจุดนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับได้เห็นกันนะครับ เพดานก็นะครับไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดนะครับไม่มีหุ้มใหม่นะครับผม ถือว่ารถคันนี้นะครับสภาพนะครับสมบูรณ์ นะครับพอสมควรนะครับ อ่าไมล์ครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไมล์นะครับ สองแสนห้าหมื่น โลนะครับ เอฟ ซี สองแสนห้าหมื่น โลรถนะครับคันนี้ย้ำเลย นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลครับวิ่งทางไกล ทางยาวนะครับได้ ดีมากครับกับเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งเนาะ อ่าเป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งนะครับใครสนใจก็นะครับก็แอดนะครับบ้านเขียวมาได้เลยนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับนี่ฮะ เป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ หัวฉีดนะครับเป็นตัวขับหลังนะครับ บล็อกเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับ นี่ฮะรถเพิ่งเข้ามานะครับก็มาไลฟ์สดมารีวิวให้กับ เอฟ ซี นะครับได้ชมกันนะครับ ถือว่านะครับสภาพนะครับบอดี้ตัวถังนะครับยังไม่ผุเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังของเดิมนะครับผม โอ้โหคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบรถคลาสสิกนะอ่ะคันนี้เบนซ์นะฮะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม อี สองสามศูนย์ กับตัวเลขวันนี้นะครับเราเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับรับแลกรับเทิร์นรถ ใครสนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์นะครับแล้วก็พิกัดของร้านนะครับถนนรามคำแหงหนึ่งร้อย หกสิบสี่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ